จัดให้พี่เขาไปท้ายซิ่งทรงเว้าหล่อๆอันนี้เป็นแบบยาวแบบยาวพิเศษเลยนะยาวประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เซนนะครับ
Wow.
ยาวเฟ้ยเลยนี่มาดูทรงรถพี่เขานะโอ้โหทรงรถพี่เขามาจัดมาแบบว่าหล่อๆเลยสองเมตรนะครับนี่ครับทรงหล่อๆเลยอันนี้สูงสองเมตรนะดูด้านข้างนะครับอันนี้เป็นรอยต่อ สองเมตรสิบ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานวันนี้นะครับแหมครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหลือเกินจัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับตู้ทึบใบนี้นะครับนี่ฮะตู้ทึบสูงสองเมตรนะครับนี่ครับตรงหล่อๆเลยอันนี้สูงสองเมตรนะดูด้านข้างนะครับอันนี้เป็นรอยต่อ สองเมตรสิบนะครับแต่ว่าตู้ใบนี้สูงสองเมตรนะครับจัดให้พี่เขาไปแบบว่าทรงหล่อๆหัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับจัดไปให้พี่เขาแบบว่าคมๆเลยอันนี้จัดไปหนึ่งนิ้วสอนนะครับรถพี่เขามาคือทรงแบบทรงหล่อๆเลยนะดูโอ้โหทรงรถพี่เขานะจัดให้พี่เขาไปหล่อๆมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างมาดูกันไป
Wow. Wow.
นี่นะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับจัดให้พี่เขาไปท้ายซิ่งทรงเว้าหล่อๆอันนี้เป็นแบบยาวแบบยาวพิเศษเลยนะยาวประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เซนนะครับยาวเฟ้ยเลยนี่จัดให้พี่เขาไปนะครับหล่อๆนะครับใบนี้พี่เขาไม่ใส่ไฟนะครับสายคลีนนะครับจัดไปกินกินเนียนๆดูด้านข้างนะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่างานตึงๆแล้วก็ใบนี้มีขอบสแตนเลสด้วยนะครับขอบสแตนเลสท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็เพิ่มตังค์ได้นะครับขอบเดทหน้าหลังแบบนี้เลยสวยๆเงาๆนะครับนี่มาดูทรงรถพี่เขานะโอ้โหทรงรถพี่เขามาจัดมาแบบว่าหล่อๆเลยแล้วก็แน่นอนนะครับจัดทรงตู้ให้พี่เขานะครับหล่อสมกับรถพี่เขาแน่นอนนะครับนี่จัดพี่เขาไปหล่อๆพี่เขามาไกลด้วยนู่นฉะเชิงเทรานะก็จัดให้พี่เขาไปนะครับเฮงๆรวยๆแล้วกันนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะฮะฝากกดติดตาม
Wow.
TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุดนี่สายคลีนนะ เรียบร้อยนะครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆขอบคุณมากครับ นี่สุดโอ้โหตึงเป๊ะ คมๆนะ สุดครับ
Harus bagaimana lagi mencuri perhatianmu? Suka sama aku. Aku sudah dandan rapi, semprot parfum sana sini. Kurang apa lagi? Dari depan, dari samping, dari mana-mana aku tetap tampan. Lagi bobo, bangun bobo, mau bagaimana juga tetap tampan. Emang.